กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยี่ยมมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
อ๋องั้นเรา
ไม่ได้ยินเสียงวะ
ผู้หญิง
ต้องสัมภาษณ์เรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับ
หมดเลยอะ
มีแป้งไหมมีแป้งไหม
มีผมมีแป้ง
งั้นทำก่อนเลยเนี่ย
ไม่น่ากลัวอย่างที่คุณคิดครับคุณผู้หญิง
ครับ
แล้วผมไปเอาแป้งแป๊บนึงนะครับ
ไหนครับคุณเลสคุณเลสครับ
ไม่มันลั่นจังไว้เนี่ย
มัน stream เหรอไอเลส stream เหรอ
ไม่ใคร
พี่ว่างไปไหนวะ พี่ว่างสัมภาษณ์ดิ
เอ๊ะไอ้บ้าดูมาหน้ามึงนี่มั่ง
อะไรครับ กูไม่เกี่ยวกับ challenge ซะหน่อย
กูอยากเห็นเพื่อนไอ้เหี้ย
พี่มั่งมาพี่มั่งมาพี่เราสัมภาษณ์ดีกว่า
เฮียนี่ก็สัมภาษณ์แต่สาวไอ้สัส
ฮะ
บอยมั่งมันอยู่แต่กับสาวนี่บอส
มุมไหนมันเนี่ย
ราม
คุณมั่งอยู่ไหมครับ
ไอรามอยู่ปะ
เออ
ไอราม ราม รามไม่อยู่
เฮ้ยรีวายมารีวายมาตัวเด็ดมา
ไหนวะ
เด็ดมาเยสโชว์รูปไอซี
เดี๋ยวนะเนี่ยนี่คือรูป IC ไหนไหน OC สิ
เย็ด
โอ้โหโต้ ไอ้มัน
ยังรอ
นะ present แว่นนะรีวายอ่ะ
อันนี้ฟิลเตอร์เหมาะไหมครับเนี่ยคุณรีวาย
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์มันมีกล้องอยู่เอ้ยกล้องมันมี
เรียนหัวฟูแนวเมกาเย่
ทรงดิฟมันทรงดิฟ
อะไรนะครับคุณผู้หญิง
ตรงเหมือนเนี้ยเหมือนตอนกูล้างจานอ่ะ
ผมดูคนเปิดกล้องครับแป๊บนึง
ไหนพี่ไหนแป้งไหนพี่ไหนแป้งพี่ไหนแป้งนี่
นี่ครับนี่
โอ้ลั่นเลย
ที่มันหล่อ
ไอ้รีวายมึงยืนแป้งพี่เลสดิ
เออ
นี่
เย้
โอ้โห เยิ้ม ทำไมเยิ้มจัง
เยอะเหมือนกันนะ
คือขอบตาดำปื้ดเลยคุณรีไว
เอ้ยพี่รวยเยิ้มจัดเลย
เติมเยอะเนาะ
อันนี้คือไปทำคอมรถไฟดูดเหรอ
ครับ
ทำไมมันออกเหลืองเหลือง
เฮ้ยไอ้รามตอบแชทไอ้โน้ตหน่อยนะ
อันนี้หมายถึงฟันเหรอครับพี่โต
ราม
ใช่
เออ
ไอ้มั่งมึงดูน้องนี่เนี่ยรีไวล์
ฮัลโหลไอ้ยินมึงบ่น
ตามันยังเยิ้มเลยเนี่ย
อ่ะตาแป้งเร็ว
ตั้งกล้องพี่ตั้งกล้องดิตั้งกล้องทำ
รอเดี๋ยวรอพี่เลสมาพี่เลสหาแป้งตรงไหนไม่รู้เนี่ย
เหมือนเติม
รีไวล์ตั้งกล้องดิรีไวล์
เดี๋ยวพี่เลสฟอร์มเน็ตดับ
แป้งพี่รวย
คนดูก็อยากดูมึงเต็มไหมเนี่ย
นั่นแหละ
นั่นแหละอู้ยังไม่มีถ้วยด้วยว่ะ
เย้ถ้วยอะไรนี่
มันย้อนแสงวะอันนี้มันต้องย้อนแสงวะ
นักซูโม่
พี่เหนือเป็นไรเหนือ
รอไงรอ
คือหล่อไอ้เหี้ยคือหล่อจัดอะ
เสื้อนี้สมัยเด็กๆอะ
เสื้อนี้ตั้งแต่กูป.1ใส่อะ
ไม่มีใครหล่อเท่ามันจริงนะ
มันเป็นเสื้อนี้เสื้อบอล
เฮ้ยมึง เหมือน
อันนี้มันคนเมาเมาแบบนั่งอื่นน่ะ
มันเหลืองนะไอ้มั่งดูมันดิ
ไอ้รีไวล์แล้วครูไม่ด่ามึงว่าผมยาวอย่างนี้นี่
เสื้อคุยแล้วครูอ่ะ
โอ้
เอ้ยรีไวล์ไม่เอาเพื่อนอย่างนี้ดิ
เย็นเย็นลุง
เย็นเย็นดิ
ไอ้เหี้ยโหดจัดอะทับหลังครูอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่เฮ้ยให้อย่าควักพี่อย่าควักมา อย่าควักพี่อย่าควักเออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วสุดหล่อ
เฮ้ย
ไม่มีแป้ง
มาแล้วสุดหล่อ
ไม่ใช่สุดหล่อไอ้หล่ำว่าอะไรนะไอ้หล่อใช่ป่ะหล่ำ
ไอ้หล่อต้องเรียกไอ้หล่อสกาย อันนี้ไว้ปากแป้งเดี๋ยวรอดูไอ้เลสต่อเอา
เฮ้ยห้องมึงมีไฟเหรอ
ไปรุ่นโชว์กล้ามวะ
ไม่เปิด
ผมไม่มีแป้งนะ
สรุปใครโดนแทนนี่
มึงก็ทำผิดไอ้เลสมันก็ทำผิด
เปิ้ลเอ้ย
อะไรเอาอันนี้คือถูไข่อยู่เหรอ
อ๋อโอ้ย
เอออันเนี้ยคือคน
ไอ้เหี้ยกูดูไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยกูจับจอยเลสอยู่
เย่ใส่แว่นตาเย่เรือ
ไม่พี่ลอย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 ทำใหม่พี่เรียวฟังทำไอ้ดูไม่ทันพี่
ได้ เอาไอ้เรื่องออกก่อน
รวดจัด
เฮียใครหล่อจริงเฮียใครหล่อ
เหมือนแพนด้าเลยถอดแว่นอะ
เยี่ยคนจริงว่ะเอาอีกรอบด้วย
เหลืองเอาเรื่องนะเนี่ย
มาครบยังมาครบยัง
ครบแล้วครบแล้ว
พร้อมหน้าพร้อมตาเหรอ โหลั่นเลยว่ะ
ดีเจวิวเหมือนดีเจวิวอะ
จูออน
เอายัง
โบง
เออ
โบง เออโอ้
โอ้ ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ
รีวายคอมค้าง
ถอดเสื้อถอดเสื้อเออรีไวถอดเสื้อถอดเสื้อรีไว
เพื่อน
ใหม่ได้ปะทำใหม่ได้ปะ
แป้งจะหมดแล้ว
ไอ้ใครมีกระทะปะเดี๋ยวลงทอดเลย
เมื่อกี้พี่เลนมีหนวดหายไปไหนนี่พี่
ไหนไอ้แล้วไอ้เลสจะทำอะไรอ่ะ
เปิดให้ดูเฉยครับ
เจ็ด
เปิดกล้องเต้นดิ
เออดูเฉย
เมื่อกี้พี่ยัง
ไม่มีสแกนแทนได้ไหมคะ
เออ
ตัวนี้ที่ไปกินตีน้อยเลย
ไม่ได้ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมอะไรต้องซ้อมอะไร
ซ้อมเต้นไง
สแกน
มันก็ต้องหาข้ออ้างอีก
เออรีไวสแกนได้ป่ะรีไวสแกนได้ป่ะ
เพื่อนกูทาแป้งไปแล้วเพื่อน
อะไรนะทิศบอกว่าจะสแกนให้ดูเหรอ
เออ
ฮัลโหลอาทิตย์กล้าไปกล้องไปที่
สแกนให้ผมดูหน่อยครับเฮียเลส
อยากเห็นไอเอ็กกูอยากเห็นมึงเปิดกล้องอะเอ็ก
โอ้โห
เอ็กเอ็กเอ็กเรา
แทนตอนนั้นบอกพี่ตีบูติดเองจะเต้นสแกน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วเองไม่เต้นเลยแล้วเนี่ย
ไม่ผมเต้นไปแล้ว
ไม่ก็ตอนนั้นที่เราคุยกันไง
ไอเอ็กมีคนท้ามาเอ็กกับคนใต้เอ็ก
ไม่มี
ไม่ทำนะอย่าท้า
คุยกับตีบู
อะไรครับคุณต่ำ
เออใจเย็นใจเย็นอย่านุอย่านุกัน
พี่ชายชอบพี่สาวหนู
แอคหล่อที่อะไรอย่างทาแป้งครับมาแอคหล่ออะไรเนี่ยกูมาตั้งแอคหล่อดึงทรงอะไรเอ้ย
อะไรนะครับอะไรนะครับ
นี่
นี่ไปมึงใช้ฟิลเตอร์กล้องอะไรวะ
ฟิลเตอร์หมอกครับคุณ
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ไปซื้อที่6 Pro Max
ปัตติโทโว
คือรวยเท่ว่ะ
รวยโพด
พี่จะมาสัมภาษณ์พี่สาวหนูทำไมอะ
ขนาดผมยังใช้ซัมซุงฮีโร่อยู่เลยครับเนี่ย
ลองเอา
เดี๋ยวให้ไอ้รามเปิดต่อเว้ย
เขาสัมภาษณ์เรื่องอะไรอะ
ต่อไป
เหมือนกันครับผม
อะไรอ่ะ
โหยังพี่เลนยังไม่ทาแป้งเลยบอส
เออไอ้นี่
ผมมีแป้งไปถาม
มีแป้งสแกนพี่มีแป้งสแกนดูพี่
สแกนดิเต้นดิ
เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนขอไปฝึกก่อน
เปิดกล้องอ่ะเอ็กเปิดกล้องดูหน่อยเอ็ก
รีไวอย่าเรามาถึงกูเลยเพื่อน
เต้นม่วงก็ได้พี่เต้นม่วงก็ได้
เอ็กเพื่อนกูอยากเห็นเอ็กได้ไหมล่ะเอ็ก
หาเลยเพื่อน
ไม่
เอาเอ็กเอ็กปลอมน่ะทรงนี้เอ็กปลอมน่ะเอออยากเห็น
ครับบอส
ครับบอส
ก็อยากเห็น
สักที
คนดูอยากเห็น
เออสักทีหนึ่งพี่สักทีหนึ่งแป๊ะพี่เอ็ก
ผมเหรอ
ยัดเขาเห็นกูจนเบื่อแล้ว
ไม่เห็นตอนนี้เดี๋ยวตอน คนแรกเดี๋ยวมาเขินนะ
เออ
ไงมันมึงไอเล็บมึงทำอะไรเนี่ย
มันมานั่งหล่อให้คนดูดูหน่อย
แต่ไม่ให้เราเนี่ยคนพูดนะเนี่ย
ดูพุงดิพุงยังย้อยลงไข่อยู่วะ
ไม่มีครับไม่มีติดกล้าม
ในเบ่งกล้ามดิเบ่งกล้ามดิ
กล้าม
เอา
เย้
ไอ้เหี้ยทำไมตาแดงจังวะ
ก็มึงดูดมา
หน้ามันหน้าคล้ายกันนะพอรีวายมันทาแป้งแล้วมันมีความคล้ายกันนะสองคนเนี่ย เออหน้ามันคล้ายกันอยู่มันคล้ายกันอยู่
ไม่ขายพี่เลสหลอกวะ
นั่นไง
นี่เขินแต่ทีนี้
นี่ครับ
ผมอยากเห็นพี่เอ็กเนี่ยพี่เอ็ก เอ็กเพื่อน
ครับคุณรีวาย
พี่เอ็กเอ็กเพื่อน
เปิดให้ดูหน่อย
คืออะไรวะ
ได้เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
โอ้
ผมไปเอาแป๊บนึงนะ
พี่เอ็กเสร็จนิกต่อใช่ไหม
พี่เอ็กเสร็จนิกต่อนิกต่อเหนือ
คือถ้าผมเห็นทุกคนผมเปิดเลยแค่นั้นแหละ
พี่เอ็กเสร็จนิกต่อแล้วก็ส้มตำต่อครับผม
นั่นแหละครับสวยครับสวย
ท้ามือ
แล้วก็ทิศเหนือแล้วก็ทิศเหนือ
สวยแล้ว
ไอ้ทิศเหนือต้องโดนบ้าง
ไอ้เลสกลายเป็นสบายเลยเฮียมีคนเปิดตามโคตรเยอะ
เย็ด คือหล่อแผ่นในแบบว่าคือหล่ออะ
มันหล่อมันหล่อไอ้เลสมันมีความหล่อของมันอยู่
นั่นประชดนะเนี่ย
จริงจริงเลสรีวายน่ะ ฝั่งโครงหน้ามันจะคล้ายกันเห็นป่ะรีวายมันก็ทรงผมอาจจะหน้าอาจจะทรงผมต่างกันหน่อย แต่เลสหน้าใสขึ้นหน้าใสขึ้นหน้าใสขึ้นรีวายก็หน้าใสขึ้นจากเปิดตอนแรก ขาวขึ้นเลย
แป้งผมสองกำมือเมื่อกี้
อ่ะรีวิวถ้วยข้างหลังหน่อยรีวายอ่ะรีวายรีวิวถ้วยข้างหลังหน่อยว่าถ้วยอะไร ไปขโมยมาจากไหน
ครับผม ถ้วยนี้
เหมือนเล่นสงกรานต์เลย
ถ้วยนี้เป็นรายการแข่ง ที่หนึ่ง กินไปได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งกินจุ
ไม่ใช่ครับเดินสายฟุตบอล
เฮ้ย
ไม่เสียประตู
พี่เป็นประตูเหรอเนี่ย
ไหนเอ็กอยู่ไหนอะเอ็กอะ
แล้วก็อันนี้
ให้เปิดเลยเหรอ
การผู้ใหญ่20 ปีขึ้น
แล้วทำไมสภาพถ้วยมันเป็นไงนะ
มันโดนปวกกินหมดแล้วป้า
มาพี่เอกต่อพี่เอกต่อพี่ไหนไหน
นี่ครับใครอยากได้คีย์บอร์ดบอกได้นะอันนี้
ให้เปิดเลย
อยู่ไหน
คือจะให้
เดี๋ยว
ให้
ยัดเค พี่เอ็กว่ะพี่เอ็กว่ะ
เฮ้ย
เย้
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
หน้าขาวอ่ะ
เย็นรู้ไอ้เหี้ย
พี่ตั้มเปิดต่อครับพี่ตั้มไป
เปิดครับพี่ไม่เปิดครับไม่มีโทรศัพท์ตอนนี้
เออให้คุณตั้มเปิดต่อนะ
กูไม่มีโทรศัพท์
มันเปิดอะไรหรอมันเปิดหลายๆจอไม่ได้หรอวะมันเปิดไงวะ
นี่ไงรูปนี่ไงรูปสี่เหลี่ยมกริดเนี่ยกริด
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้นิกตอบไม่ใช่หรอเห็นไอ้นิกตอบพี่เอกไม่ใช่หรอ
เป็นกล่อง
เห็นบอสบอกอ่ะ
อะไร
มันไม่หลายจอเลย
เอ๊ะขอเห็นเต็มหน้าได้ไหมเพื่อนเอ็ก
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอเห็นเต็มหน้า
หมายถึงว่าแบบเห็นหนึ่งคือแต่คนเปิดกล้องใช่ไหมพี่เราสามคนอ่ะ
ใช่
มันทำไม่ได้อะผมว่าทำไม่ได้ มันจะเห็นหมดทุกคน
โรงพยาบาล
ไอ้เรื่องว่าเหมือนคนป่วยเลยไอ้เหี้ยเหมือนจริงไอ้เหี้ย เหี้ยไม่เหมือนคนป่วยจริงไอ้เหี้ย
มันทำได้พี่เลี้ยวพี่ต้องติ๊กไอ้นี่ออกแสดงผู้เข้าร่วมแบบให้ใช้วิดีโอออกแล้วพี่ก็กด
พี่เมฆครับพี่เมฆต่อไปเร็วเอ้ย
ตรงไหน
ครับ
เดี๋ยวผมไปดูในโคให้พี่นี่ไงพี่เลี้ยวผมได้ละเนี่ยไอ้สามขีดอะเพิ่มเติมอะ
พายัน
แล้วก็พี่ก็ติ๊กกันแรกออกพี่ติ๊กกันแรกออก
ทำยังไงวะ
สามขีดไงสามขีดขวาบนอะ
ขนาดเล็ก
พี่โจเส้นน้องเฮลน้องแทนเนี่ย
เออรีไวเลือกเลยอยากให้ใครเปิดนะ
ไอ
เราเปิดแล้ว
อัสลามอะลัยกุมนี่เอ็กเอ็กอัสลามอะลัยกุมนี่เอ็ก
ไม่
อัสลามอะลัยกุม
คนที่
ไอ้นิกยังไม่เคยเปิดไอ้นิกอ่ะ
แต่โคตรรักเลยวะ
ไอ้นิกอยู่ไหนนิกพร้อมเปิดไหม
ไม่แต่ผมมีคนในใจอยู่นะคนที่ผมอยากให้เปิดที่สุด
ใครอยากให้ใครเปิด
อะไรครับเปิดแล้วได้ครับ
อยากให้
เดี๋ยวก่อนนึงนะไอ้นิกเปิดไอ้ทิศเหนือก็ต้องเปิดนะเพราะว่าไปจิ้มคนมั่วซั่วเลยเราไม่ได้เปิดกล้องนะ
เฮ้ยนิกไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปิดดีกว่านิกเลิฟไอ้นิกน้องรัก
ผมอยากให้พี่ไม้เอกเปิด ไปที่เดิมของผม
พี่เมฆอยู่ไหนอะพี่เมฆดูให้เด็กมาดูหน่อย นั่น
นั่นเหี้ย
ยี่กันไงสเต็ปเหมือนรีไวล์แก
เอาลุงหลับดีกว่าอย่างนี้
โอ้ยหลับเห็นบ่อยแล้ว
มึงจิ้มมั่วนะมึงจิ้มมั่วนะ
หลับเห็นบ่อยแล้ว
เอา ลุงให้ผมเลือก
ไม่เห็นบ่อยแล้วเห็นบ่อยแล้วเอาคนที่ไม่เคยเห็นดิ
แล้วผมไม่ค่อยเห็นพี่โจเส้นกับ น้องไอ้เนี่ยน้องทิศเหนือ
เปิด
รีวายอย่าจิ้มมั่ว
ไอรีวาเหมือนเด็กกิน
พี่รีวายพี่รีวายฟังผมก่อนนะ meeting เราก็เจอกันแล้วพี่เอาคนที่ไม่เคยเจอดิพี่
มึงไปเดินถนนข้าวเหนียวมาเหรอวะมึงไปเดินถนนข้าวเหนียวเหรอ
ขนมอะไรนะพี่ขนมอะไรนะ
เหมือนแบบว่ามันไม่ได้กินน้ำเดือนนึงอ่ะ
เหมือนว่าขนมโป๊ป้ายตา
มันเปิดมันโดนทำโทษครับพี่
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะ
โดนทำโทษ
ทิศเหนือพร้อมยังอ่ะ
โดนทำโทษ
อยากเห็นพี่โจเส้น
โจเส้น
ผมอยากเห็นพี่โจเส้นกับพี่มั่งอ่ะพี่โจเส้นกับพี่
เฮ้ยได้แสกกลางหล่อว่ะ
เออทรงเหมือนในเมืองเลย ทรงเหมือนในเมืองเลย
ฮัลโหลพี่มั่งเปิดให้ผมเห็นสักรอบได้ไหม
คนป่วย
พี่มั่งพี่มั่งอ่ะพี่มั่งให้น้องดูหน่อยน้องไม่เคยเห็น
คือหล่อ
กูเคยเห็นละพี่มั่งพร้อมไหมอ่ะพี่มั่ง
คุณมั่งผมยังไม่เห็นคุณมั่งเลยครับเนี่ย
จริงเอ็กเพื่อนอุตส่าห์เปิดแล้วใช่ไหม
รีไวผมจริงไหมเนี่ย
เอาที่แรกบอกว่าคนอื่นไม่ใช่หรอทำไมเป็นผมอ่ะ
เอาไม่คือทุกคนน่ะเห็นกันหมดแล้วที่ meeting แต่ผมยังไม่เห็นพี่
เออ
เออมา
เออ
อยากกลายเป็น meeting เปิดกล้อง กันเองเฉยเลยว่ะทีนี้
รักคนใหม่ใจร้ายไหม
เดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึง ฉี่มาก่อน
อีกแล้วอีกแล้ว
เออ3 นาที3 นาที
นั่น
เออไม่บิดไม่บิดไม่บิด
ระหว่างฉี่กับบิดคุณเลือกอะไร
X ครับ X คนล่าง X
เป็นไรดีวะ
เออหล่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 อใส่แว่นนี่หล่อเลย
เตรียมสงกรานต์ให้ผมเตรียมไปสงกรานต์แล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
สงกรานต์มึงจะใส่แว่นนี้ไปจริงอ่ะ
ได้ดิป้า
อย่าดูพอดอย่าดูพอดอย่าดูพอด
อันนี้แว่น
อะไรวะ
พาด้าครับพาด้า
อย่าดูพอดอย่าดูพอด
ปาดาปาดา
ทำไมดูไม่ได้
กฎหมายมันแรงพี่กฎหมายมันแรงตอนนั้น
เย็ดเค
อ่ะพี่ส้มตำเปิดกล้องหน่อยเร็วกฎหมายมันแรงเร็ว
ไม่มีมือถือ
เปิดกล้องหน่อยเร็ว
นั่นไงนั่นไง
คุณส้มตำผมยังไม่เห็นคุณเลยนะ
เพื่อนเนี่ยคุณส้มตำอยากดูเล็กเนี่ยเขาก็เปิดให้เขาอยากดูคุณเนี่ย
อุตส่าห์เปิดให้นี่
มาแล้ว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 
เดี๋ยวคุณมาเปิดคุณส้มตำต่อนะ
กล้องไอเอ็กชัดจังวะ มึงโทรศัพท์รุ่นอะไรเนี่ยไว้กล้องมึงชัดกว่าเพื่อนเลยวะเนี่ย
14ครับ
โอ้ย
นี่
รวยเท่
เลสหล่อขึ้นนะ
แชร์จอได้ไหม
มีคือแต่คนชมไอเลสเนี่ยมันไม่น่าขาวเนี่ยไอเลสเนี่ย
อ๋อ
เปิดกล้องพี่เลยๆพี่หน้าสดพี่ชิว
จริงไอเหนือเราไปเหนือเนี่ยเหนือ
ขอฟิลเตอร์เหอะ นะ
ฟิลเตอร์หมาเอาเพื่อน
ฟิลเตอร์หมาเอาออกไปแล้วเขาเป็นโง่
ฮะ
อ๋อ
เอาแชร์จออะไรเนี่ยพี่มั่ง
เอา
ไปฟิลเตอร์อะไรอีก
เย้
อะไรวะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถามติด
นี่
อีก
อะไรวะ
ป้าถึงว่าทำไมสาวไอซีหลงรักหลง
ไอ้เหี้ยกูรั่วเลย
ต้องเลย
เยี่ยเลย
หล่อยังครับพี่มัง
ไอ้เหี้ยหูฟังน่ารักมากมั้งไอ้เหี้ย
อันนี้แบบว่า
ไม่อันนี้แฟนซื้อให้ครับแฟนเราซื้อให้
เย็นเย่หญิงยี่
อ๋อครับผมครับ
อันนี้สายแบล
ผม
สายแบลสายแบล
ฮะ
อยากเห็นปีเตอร์ครับอยากเห็นปีเตอร์ได้ไหมปีเตอร์
มันอยู่ไหมมันไม่อยู่เนี่ย
ว่าจัดว่าจัดว่าจัด
หล่อเว้ยเออ
ต่อไปครับคนลาวต่อไปใครครับ
อยากเห็นส้มตำครับอยากเห็นส้มต
เย็นเจ๊
ไม่มีมือถือไม่มีมือถือบอกอยู่ไม่มีมือถือหลานเอาไปใช้
นะ
ไง
มีเรื่องมีราวเหมือนรีวายอีกแล้วมีแต่เรื่องมีแต่ราว
เอางี้
ำคนเราไม่มีมือถือติดต่อกันยังไงอะ
หลานเล่นอยู่พี่หลานเล่นอยู่
โพทวิตเปล่าเพื่อน
ผมอยากเห็นไปเลี้ยวจัง
โอ้ยเรื่องเห็นบ่อยเลย
สภาพมึงไม่เคยเห็นหรือไงไอ้เหี้ย
เอาผมไม่เคยเห็นป้าผมยังไม่เคยไปบ้านไปไหนป้าเลย
มันพูดไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ยดูมันดิ
ผม
ดูมัน
อยากเห็นพี่ไมเอก
แกเงียบเลยแกเงียบเลยแกฟอร์มเงียบเลยพี่เอกตอนเนี้ย
เนี่ยพี่ไม่เอกเนี่ยเราพี่ไม่เอกคนเดียวเลย
เอาแทนคุณได้ไหม
ไอ้ฟอร์เมอร์เนี่ย
แทนคุณน้องเฮลแทนคุณน้องเฮล
แทนคุณอยู่ไหม
ไอ้มั่งมันดูได้เลยวะ
ให้เด็กกันดู
เหมือนคนป่วย
นี่ไหมเหมือนคนป่วยอ่ะ
อันนี้คือมันเป็นอะไรๆคือตรงหนวดนะอันเนี้ยมันคือหนวดนะมันเลยเป็นอย่างนี้มันเป็นเกาะมันเป็นหนวด
หนวดหรือขนมโก
ต่อไปเทคครับผมปิดท้ายด้วยเทคไปเทคกับทิศเหนือครับสองคนนี้ไปปิดท้ายไปก่อนเล่นปูน
ไอ้เด็กบอกกูสั่งเงียบมาตั้งนาน
เทคอยู่ไหมเทคอยู่นะเทคขยับขยื่นอยู่นะเทค
รีวายจี้ดิรีวายจี้ไปจี้ไปสองคนนี้รีวาย
ถ้าเทคไม่ได้ก็นิกกี้นะถ้าเทคไม่ได้ก็นิกกี้นะ
พี่เล็เป็นไร
น้องเฮลน้องเฮลน้องเฮลลูกนี้
พี่เล็เป็นไร
เนียนเลย
กูดูหน้าไอ้
เลส
เฮลเฮลเฮลมีเห็นนะเฮลเดินเล่นอยู่ในเมืองน่ะ
มีเห็นมีเห็น
คุณมั่งครับ หรือว่าเราจะวัดกันตรงนี้เลยครับคุณมั่ง
แม่งหาชิบหายเหมือนคนป่วย
ใจเย็น
เหมือนแบบเป็นโรคอะไรสักอย่างอะ
โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนี่ยไอทิดไอเทคไอเทคก็ไม่อยู่เหรอเดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้ถ้ามันมารอบนี้
สาว
เดี๋ยวหน้าขาวรอบหน้า
อยากดูสาวๆเหรอ
รอบหน้าโดนเต้นแกนแน่
ไอเลสจะไม่น่าขาวเลย
เลสมันเนียน
กลับเป็นผมที่หน้าขาวแทนเลย
คนป่วย
อย่าไปปวดนะคนป่วยไม่ดีอย่าไปปวดนะ
โอเคไปปูนไปเล่นปูนไปเล่นปูนเล่นปูน
กูออกไว้รุ่นออก
จบ การนำเสนอ
ไอ้มั่งเบิกรถไอ้มั่งไปด้วยดิ
พี่มั่งมาปูแล้วพี่
ด้วย
แต่ตอน
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ